ดาราสาวขึ้นเขียงอัพหน้าใหม่ผ่านไปแค่ไม่กี่วันสวยฉ่ำดูเด็กลงมาก เป็นคนที่สวยน่ารักอยู่แล้ว แต่ก็อัพความสวยให้เพิ่มทวีคูณมากขึ้นไปอีกสำหรับเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์อัศดามงคลที่ล่าสุดเพิ่งไปขึ้นเขียงอัพความสวยให้กับใบหน้าของตัวเอง ซึ่งเบียร์เองก็ได้เผยให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าทำอะไรมาบ้าง โดยเบียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองหลังจากเพิ่งทำศัลยกรรมมาได้1อาทิตย์บอกว่าครบ1อาทิตย์ยังบวมๆอยู่นะแต่งงี้ไปก่อนจากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาถามว่าทำอะไรอะไรอะไร ซึ่งเบียร์ก็ได้ตอบกลับไปว่า Foxy Eye Neck Lifting ภาษาบ้านๆก็ไปดึงหน้าดึงตาให้ตึงๆย้อนเวลา จากนั้นเบียร์ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอพูดคุยกับแฟนๆ พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าตัวเองไปทำอะไรกับใบหน้ามา สวัสดีค่ะทุกคนเบียร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 แล้วนะคะสำหรับการไปผ่าตัดดึงหน้ามานะคะ เขาเรียกว่า Endoscopic หรือ Endotine นี่แหละและก็ไปทำ Foxy Eye และไปดูดไขมันตรงเหนียงและ neck lift ไปด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าคอและหน้าตึงเปรี้ย คือตอนนี้มันยังเหลืองๆยังช้ำๆอยู่นะคะ ยังมีความบวมอยู่ตอนนี้คือยังตึงๆอยู่ แต่ที่จะเห็นได้ชัดเลยคือร่องแก้มเบียร์หายไปเลย กริบมากและช่วงใต้ตาปกติจะมีรอยย่นรอยพับ ก็หายไปเลยจ้า หลายคนที่ติดตามต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ดูสวยน่ารักและหน้าเด็กลงมา พร้อมทั้งบอกอยากเห็นวันที่ใบหน้าเข้าที่ว่าจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป เบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์เป็นที่รู้จักมาจากการที่เธอเป็นเน็ตไอดอลที่มีจุดขายคือความน่ารักและสดใส และมีผลงานอย่างการถ่ายโฆษณาและถ่ายแบบมากมายรวมไปถึงยังเคยชนะเลิศการประกวด Pocky Star Contest มาแล้ว โดยเธอกลายมาเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางจากการที่เธอเคยได้เข้าประกวด The Voice Thailand Season 3 และสามารถเข้ารอบ Blind Audition ได้นั่นเอง โดยหลังจากการประกวดเธอก็มีผลงานทางด้านเพลงออกมาเรื่อยๆ รวมไปถึงยังมีพัฒนาการที่ดูโตขึ้นจากสาวน่ารัก เป็นสาวที่มีลุคที่เซ็กซี่มากขึ้นรวมไปถึงยังมีความสามารถทางการร้องเพลง จึงทำให้เธอกลายเป็นที่สนใจและติดตามของแฟนคลับในหลากหลายแนวเลยทีเดียว หลังจากจบรายการ The Voice Thailand เบียร์ The Voice ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัด GMM Grammy และมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องผลงานเพลงของเธอได้รับความนิยมจากแฟนเพลงเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เธอกลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงติดตามเป็นจำนวนมากนอกจากผลงานเพลงแล้วเบียร์เดอะวอยซ์ยังมีผลงานการแสดงอีกด้วย เช่น ภาพยนตร์เรื่องสลัมบอยซอยตืด และซีรีส์เรื่อง The Box กล่องหลอนซ่อนตาย ปัจจุบันเบียร์เดอะวอยซ์ยังคงเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง เธอเป็นศิลปินที่มีความสามารถและเสน่ห์ทำให้เธอเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลง